สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอหัวข้อ Cuisine and Culture in the eighteenth Centuries หรืออาหารและวัฒนธรรมในศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะอยู่ในยุครู้แจ้ง หรือที่เรียกว่า The Enlightenment เราจะโฟกัสไปที่อเมริกาและฝรั่งเศสเป็นหลักค่ะ เนื่องจากทั้งสองประเทศนี้ไม่เพียงแต่มีบทบาทความสำคัญในทางการเมืองและสังคม แต่ยังสะท้อนความเปลี่ยนแปลงออกมาได้อย่างชัดเจนในอาหารที่ผู้คนได้กินในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าอาหารเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเพียงสิ่งที่เรากินเข้าไปเพื่อความอยู่รอด แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น อาหารที่มีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น อาหารนั้นสะท้อนวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อ และอุดมการณ์ของสังคมได้อย่างที่ชัดเจนค่ะ ช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ถือเป็นยุคที่โลกตะวันตกกำลังเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ทั้งการปฏิวัติทางความคิด การเมือง เศรษฐกิจ และการปฏิวัติทางสังคม ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลต่อสิ่งที่คนกินและวิธีที่คนกินอย่างแยกไม่ออกนั่นเอง ดังนั้นการศึกษาอาหารเป็นอย่างไรในศตวรรษที่ สิบแปด จึงไม่ใช่เรื่องของรสชาติหรือเมนูเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการมองเข้าไปในหัวใจของสังคมในช่วงเวลานั้น ว่าอะไรคือสิ่งที่คนให้ความสำคัญ อะไรคือสิ่งที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลง และเราจะเห็นได้ว่าอาหารคือหน้าต่างอีกบานหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจปฏิวัติปฏิวัติประวัติศาสตร์ได้อย่างชัดเจน
ยุค Enlightenment นะคะ หรือว่ายุครู้แจ้ง ในศตวรรษที่ สิบแปด ได้ชื่อว่าเป็นยุครู้แจ้งหรือ The Age of Enlightenment เพราะนี่คือยุคที่ผู้คนเริ่มหันมาให้ความสนใจและความสำคัญกับเหตุผล วิทยาศาสตร์ และปัญญาของมนุษย์ แทนที่จะยึดถือความเชื่อแบบเดิมๆจากยุคกลาง ความคิดที่ว่ามนุษย์สามารถเข้าใจโลกด้วยเหตุผล จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในแง่การเมือง การปกครอง สังคม และแม้กระทั่งในวัฒนธรรมของอาหารค่ะ ในยุคก่อนหน้านั้นนะคะ อาหารส่วนใหญ่ค่อนข้างเรียบง่าย ทำขึ้นเพื่อรักษาชีวิตให้อยู่รอด แต่เมื่อผู้คนเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ๆนะคะ อาหารก็จะถูกยกระดับขึ้นเป็นสิ่งที่สะท้อนความหรูหรา ความประณีตมากขึ้น แนวคิดใหม่ที่เรียกว่า Nouvelle Cuisine จึงถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบ การปรุงอย่างประณีต และการจัดจานอย่างสวยงาม อาหารจึงไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่กิน แต่เป็นเหมือนงานศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวและรสนิยมของผู้คนในสังคมด้วยค่ะ บุคคลสำคัญในยุค Enlightenment นะคะ มีตัวอย่างเช่น เบนจามิน แฟรงคลิน ก็สะท้อนความคิดนี้ได้ดีมาก เพราะเขานะคะเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักการเมือง นักประดิษฐ์ชื่อดัง ที่เชื่อในพลังของเหตุผลการศึกษา เขาเชื่อว่าคนเราสามารถพัฒนาตนเองได้ผ่านการเรียนรู้และการทดลอง ความคิดเหล่านี้นะคะได้ส่งผลต่ออาหารโดยตรง เพราะผู้คนเริ่มทดลองกับวิธีการปรุง เริ่มมีการคิดค้นสูตรอาหารใหม่ๆ และการมองอาหารในฐานะที่คนสามารถ พัฒนาได้ เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวเหมือนในอดีต เราจึงเห็นว่าในยุครู้แจ้งนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงวิธีคิดค้นของผู้คน แต่ยังเป็นเพียงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่บนโต๊ะอาหารของพวกเขาด้วยค่ะ
การอพยพและอาหาร ในศตวรรษที่ สิบแปด อเมริกายังคงเป็นอาณานิคมที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่หล่อหลอมวัฒนธรรมอเมริกันให้แตกต่างจากยุโรปมากที่สุดก็คือ การอพยพ ผู้คนหลากหลายจากต่างประเทศ โดยเฉพาะชาวเยอรมันและชาวสวิตเซอร์แลนด์ ได้อพยพเข้ามาอยู่ในแถบเพนซิลเวเนีย จนถูกเรียกรวมๆว่า เพนซิลเวเนียดัตช์ คนกลุ่มนี้นำเอาวัฒนธรรมการกินที่หลากหลายติดตัวมาด้วย และสิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารอเมริกัน อาหารหลายชนิดที่พวกเขานำมาเข้ามายังคงมีอิทธิพลจนถึงทุกวันนี้ เช่น มันฝรั่ง ที่กลายเป็นวัตถุดิบของอาหารตะวันตกในเวลาต่อมา ขนมโดนัทที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารอเมริกัน แอปเปิลแห้งและแยมที่สะท้อนถึงวิธีการถนอมอาหารเพื่อใช้ในฤดูหนาว และผักดองที่กลายเป็นอาหารประจำโต๊ะในครัวเรือน สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการกินเพื่อความอิ่มท้อง แต่ยังเป็นการสะท้อนการปรับตัวของผู้คนที่ต้องเผชิญสภาพอากาศและสภาพสังคมที่แตกต่างจากบ้านเกิดนั่นเอง เมื่อมองลึกลงไปเราจะเห็นว่าอาหารกลายเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างตัวตนใหม่ในโลกใหม่ ทุกเมนูทุกวัตถุดิบที่พวกเขานำมา ไม่ได้เพียงเป็นรสชาติ แต่เป็นความทรงจำและรากเหง้าของผู้คนที่ได้เดินทางข้ามทะเลมาอาศัยอยู่ในดินแดนใหม่ และเมื่อวัฒนธรรมเหล่านี้มาผสมผสานกับสิ่งที่มีอยู่เดิมในอเมริกา จึงเกิดเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและแตกต่างจากยุโรปไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักในฐานะอาหารอเมริกันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
หนังสืออาหารในอเมริกานะคะ หรือว่า Cookbook ในปีคศหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ มีตำราอาหารที่มีชื่อเสียงมากในอังกฤษและอเมริกา ชื่อว่า The Art of Cookery Made Plain and Easy เขียนโดย Hannah Grace หนังสือเล่มนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกทำอาหาร เพราะเธอเลือกใช้ภาษาที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน เน้นการอธิบายให้เข้าใจได้โดยคนทั่วไปนะคะ หนังสือเล่มนี้แตกต่างจากตำราอาหารก่อนหน้านี้ที่มักจะมีเขียนด้วยคำศัพท์เฉพาะ หรือเน้นกลุ่มคนที่มีฐานะ ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงทุกคนได้นะคะ แต่ว่า Hannah Grace เนี่ยกลับทำให้อาหารกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ค่ะ แม้ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนในสังคมก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจคือเธอเน้นการใช้วัตถุดิบสดใหม่ตามฤดูกาล เป็นการปรับแนวคิดเรื่องการกินให้ง่ายและประหยัดขึ้น เหมาะสำหรับครอบครัวทั่วไป หนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่คู่มือทำอาหาร แต่ยังสะท้อนแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอีกด้วย หนังสือเล่มนี้เป็นมิตรกับคนธรรมดา นอกจากนี้ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ จอห์น มอนทากูดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Earl of Sandwich ก็ได้คิดค้นอาหารง่ายๆอย่างเช่นแซนด์วิชขึ้นมา เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเล่นพนันและไม่อยากลุกออกจากโต๊ะเพื่อกินอาหาร จึงสั่งให้คนครัวนำขนมปังสองแผ่นมากรบกับเนื้อ หรืออาหารอื่นๆ เพื่อให้กินได้สะดวกขึ้นโดยไม่เปื้อนมือ และสุดท้ายนะคะ อาหารชนิดนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลก กลายเป็นหนึ่งในอาหารสากลที่คนทุกคนรู้จักนะคะแล้วก็กินกันทั่วไปจนถึงทุกวันนี้
การปฏิวัติอเมริกา ในช่วงที่อเมริกากำลังขยายตัวและเริ่มสร้างเอกลักษณ์ของตนเองนั้น ความขัดแย้งกับอังกฤษก็ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้น ไม่ใช่เพียงด้านการเมืองหรือเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังสะท้อนออกมาถึงเรื่องของอาหารด้วย หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่เรารู้จักดีก็คือ Boston Tea Party ปีคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เมื่อชาวอาณานิคมอเมริกันแสดงออกถึงการต่อต้านการเก็บภาษีของอังกฤษ โดยเฉพาะภาษีชาที่ถือว่าไม่เป็นธรรม ชาวอเมริกาจำนวนหนึ่งบุกเรือสินค้าของอังกฤษและโยนชาลงทะเล การกระทำครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ แต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากลายเป็นเครื่องดื่มที่มีความหมายทางการเมืองไปด้วย นอกจากนั้นยังมีคำขวัญที่โด่งดังว่า No taxation without representation หรือแปลว่าไม่ควรเสียภาษีโดยไม่มีสิทธิ์ออกเสียง ซึ่งสะท้อนความไม่พอใจของชาวอาณานิคมที่รู้สึกว่าตนเองถูกปกครองและเอารัดเอาเปรียบโดยอังกฤษ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่การเมืองเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่การคว่ำบาตรสินค้านำเข้าหลายชนิด โดยเฉพาะอาหารและเครื่องดื่มจากอังกฤษ เช่น ชา น้ำตาล หรือสินค้าฟุ่มเฟือยบางชนิด ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวอเมริกันเริ่มหันมาใช้วัตถุดิบท้องถิ่นมากขึ้น และสร้างเอกลักษณ์ด้านอาหารที่แตกต่างออกจากอังกฤษไปเรื่อยๆค่ะ
อาหารยุคปฏิวัติของอเมริกานะคะ หลังจากที่อเมริกาเริ่มสร้างเอกลักษณ์ทางการเมืองและวัฒนธรรมของตนเอง วงการอาหารก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญตามมาเช่นกัน โดยในปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าหก นะคะ อเมเลีย ไซมอน ได้ตีพิมพ์หนังสือชื่อ American Cookery ซึ่งเป็นตำราอาหารเล่มแรกที่เขียนขึ้นโดยคนอเมริกัน และถูกยอมรับว่าเป็นของคนอเมริกันแท้ๆ ความพิเศษของหนังสือคืออเมเลีย ไซมอนนะคะใช้คำศัพท์แบบอเมริกันแท้ แทนที่จะใช้แบบอังกฤษ เช่นการคำใช้คำว่าคุกกี้แทนบิสกิต ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นของความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรมด้านการกินนะคะ ที่สำคัญเธอยังแนะนำส่วนผสมใหม่ๆ อย่างเช่น pearlash ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของผงฟูในปัจจุบันนะคะ สิ่งนี้ทำให้การขนมอบขนมปังและขนมเค้กในอเมริกาเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก เพราะสามารถทำให้แป้งขึ้นฟูได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้หนังสือยังมีสูตรอาหารที่เชื่อมโยงกับสังคมเป็นการเมือง เช่น Election Cake ที่มักทำขึ้นในวันเลือกตั้งนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวกันของแต่ละคน ให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจกรรมทางการเมืองด้วยค่ะ เราจึงเห็นได้ว่าอาหารในยุคนี้นะคะ ไม่ได้อยู่แค่ในครัว แต่ยังเชื่อมโยงกับอุดมการณ์และยังสร้างชาติของชาวอเมริกันอีกด้วย การปฏิวัติฝรั่งเศสและอาหารนะคะ ในฝรั่งเศสมีความเชื่อมโยงระหว่างอาหารและการเมืองที่เข้มข้นไม่แพ้กัน เพราะในช่วงก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสประชาชนกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต้องทนทุกข์จากการเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรม โดยเฉพาะภาษีเกลือและขนมปัง ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนจนนะคะในขณะนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกัน ชนชั้นสูงกลับใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย มีอาหารการกินที่หรูหรา แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อขนมปังราคาพุ่งสูงขึ้น คุณภาพก็ลดลง และไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงประชาชน สิ่งนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจและนำไปสู่การลุกฮือ จนกลายเป็นชนวนสำคัญของการปฏิวัติฝรั่งเศสค่ะ หลังการปฏิวัตินะคะ สังคมฝรั่งเศสก็ได้เปลี่ยนแปลงระบบอาหารไปอย่างมาก หนึ่งในสิ่งที่เรียกและเกิดขึ้นก็คือการกำเนิดของอาหารร้านอาหารในสมัยใหม่ หรือ restaurant ที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามารับประทานได้ ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ชนชั้นสูง แต่ว่าก็ยังมีชนชั้นอื่นๆอีกด้วย อีกทั้งยังมีคำศัพท์ใหม่ๆ เช่นคำว่าเมนูที่หมายถึงรายการอาหารและ gastronomy ที่หมายถึงศิลปะในการกิน ที่ถูกคิดค้นขึ้นในยุคนี้ นอกจากนั้นยังมีเชฟชื่อดังอย่างแอนโทนิน คาราเมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งเชฟ เขาได้สร้างสรรค์ซอส เทคนิค และการจัดจานที่งดงาม จนทำให้อาหารฝรั่งเศสกลายเป็นต้นแบบของความหรูหรา และเป็นรากฐานของการทำอาหารในสมัยใหม่ทั่วโลกด้วยค่ะ
เมื่อมองย้อนกลับไปเราจะเห็นได้ว่าอาหารไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นเพื่อความอยู่รอดเท่านั้น แต่อาหารยังทำหน้าที่เหมือนบันทึกทางสังคมที่สะท้อนเรื่องราวของประวัติศาสตร์ การเมืองและวัฒนธรรมในแต่ละยุค ตัวอย่างเช่นในอเมริกาอาหารสะท้อนถึงความเรียบง่าย ความเป็นอิสระ และการใช้วัตถุดิบท้องถิ่น รวมถึงยังได้รับอิทธิพลจากผู้อพยพที่หลากหลายและเหตุการณ์ทางการเมืองสำคัญหลายๆ อย่าง เช่น Boston Tea Party หรือการเลือกตั้ง ขณะที่ในฝรั่งเศสอาหารกลับสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียม ความหรูหราของชนชั้นสูง และความเดือดร้อนของประชาชนทั่วไป ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่การปฏิวัติและการเกิดขึ้นของการวัฒนธรรมการกินรูปแบบใหม่นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าอาหารไม่ใช่เพียงสิ่งที่อยู่บนโต๊ะอาหาร แต่ยังเป็นสิ่งที่บอกเล่าถึงวิถีชีวิตของเรา ความคิด ความเชื่อ และความเปลี่ยนแปลงของสังคมในประวัติศาสตร์ได้อย่างลึกซึ้งค่ะ ทุกวันนี้เรามองดูอาหารจานหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้สะท้อนเพียงรสชาติหรือหน้าตาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นมา เรื่องราว และพลังทางสังคม ที่หล่อหลอมให้มันกลายกลายมาเป็นที่เรากินอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ